สวัสดีครับ ร้าน Mahaphone นะครับ ต่อไปผมจะเป็นการแนะนำนะครับ การเปลี่ยน menu ภาษานะครับ เครื่องจีนนะเราเปิดมาครั้งแท็บเล็ตจีนเราเปิดมาครั้งแรกนะครับ menu จะเป็นภาษาจีนไอคอนจะเป็นภาษาจีนอย่างนี้นะครับ เราจะต้องเปลี่ยนให้เป็น menu ภาษาไทย คือแท็บเล็ต ตระกูลไอนอนหรือแท็บเล็ตใหม่ๆทุกรุ่นนะส่วนมากจะมี menu ภาษาไทยหมดแล้วนะครับ แล้วก็มีการพิมพ์ไทยได้ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องถามนะครับว่ามี menu ภาษาไทยหรือเปล่าคำตอบก็คือว่าส่วนใหญ่มีแล้วนะครับ เราก็เข้า menu นะครับ เข้า menu นะครับ หาไอคอน สีนี้นะครับ กลมๆขีดไปทางซ้ายมือนะครับ3อัน นะเราอ่านไม่ออกเพราะเป็นภาษาจีนอยู่ ก็คลิกเข้าไป นะครับ อันแรกเป็น Wi-Fi เราก็เลื่อนขึ้นไป หาสัญลักษณ์ ตัว A นี่คือตัว A ครับ นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป นะครับ จากนั้นนะครับ menu แรกคือตัวนี้แหละครับ เราก็คลิกเข้าไป นะครับ แล้วก็หา ไทยภาษาไทยก็คือ menu ภาษาไทยนะครับ พอเราคลิกเสร็จ ก็จะเปลี่ยนเป็น menu ภาษาไทยนะครับ คือตัวเครื่องตอนนี้เป็น menu ภาษาไทยแล้วนะครับ เป็น menu ภาษาไทย แต่ว่ายังพิมพ์ไทยไม่ได้ เราก็ต้องเปลี่ยนคีย์บอร์ดด้วยนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดภาษาไทยนะครับ เราก็ต้องติ๊กเลือก นะครับสำหรับการพิมพ์ไทย ติ๊กถูกอยู่ตรงคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ ตั้งค่าเริ่มต้นการใช้งานคีย์บอร์ดด้วย ตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ เราก็คลิกลงไป แล้วก็เปลี่ยนเป็น ตัวนี้นะครับ Keyborad แมนแมนซึ่งเป็นตัวคีย์บอร์ดพิมพ์ไทย นี่คือการตั้ง menu ภาษาไทยและตั้งค่าการพิมพ์ไทย แค่นี้นะครับ เครื่องเราก็ เป็น menu ภาษาไทยแล้วนะครับ ไม่เป็นภาษาจีน ในขณะเดียวกันก็ สามารถพิมพ์ไทยได้ด้วยเลยนะครับ เนี่ยคีย์บอร์ดเป็นภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะทำเมื่อ เจอเครื่องที่เป็นภาษาจีน หรือว่าหลังจากที่เรารีเซ็ตเครื่องนะครับ เราก็เข้ามาครั้งแรกเป็น menu ภาษาจีน เราก็ทำการเปลี่ยนเป็นภาษาไทย แล้วก็เปลี่ยนคีย์บอร์ดให้เป็นภาษาไทยด้วย แค่นี้เครื่องเราก็ พร้อมใช้งานกับภาษาไทยแล้วครับ สวัสดีครับ